เอาบ้านนี่ พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนางเอกเราสิพากินข้าวกับหยังบัดโอ้ ก็ง่ายอีกละมื้อนี้พี่น้อง เอ้ยกินข้าวนำกันเด้อ โอ้
<laughs>
เป็นจั่งใด
กินข้าว
<laughs>
<laughs>
กินข้าวโอ้ติดข้าวใหญ่มันโอ้อีหยังล่ะเนี่ย
กินข้าว ข้าวกับอันนั้น
อาเพชร เอาสวัสดีพี่น้อง
<laughs>
มามื้อนี้มากินข้าวน้ำพ่อใหญ่หลองโอ้นางเอกเฮ็ดหยังกินเนาะนี่เป็นตาแซ่บนะ โอ้ผัดเผ็ดผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดเพิ่นเห็น
โอ้ย
แดงจึง
ก่อนที่กินข้าวอีหลีก็ใส่น้ำยาอีกกันพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อใส่น้ำยาจะเป็กเพื่อกินข้าวแซ่บเนี่ย
<laughs>
<laughs> โอ้ดังกวักเว้ยเป็นตาแซ่บ
ดังกวักเสีย
<laughs> มาเด้อกินข้าวง่ายพี่น้องกินแก้หวัดแก้ยาซิแล้วมันเป็นไข้เป็นหยังดีคน ใส่เลยเอกเลยอนุญาตเด้อ
โอ้เป็กนั่นน่ะเป็กไงวะ <laughs>
อ่าเอาอยู่บ่
จักหน่อยด้วยน่ะ
แก้ปวดหัวเนาะ
เป็กแก้ปวดหัวจักหน่อย
เอา
มา
ลองดูมากินข้าวแซ่บ
เป็กก่อนได้อพี่น้องเป็กก่อนนะ
อืมไม้กินมันสู้ได้ยังลองดู อ่าไม่ท้องอ่ะ เดี๋ยวละ มันคือว่ามันแซ่บแท้เราเนี่ย กินคือบ่แซ่บลองดู
ไป
โอ้ติบเข่าคืองามแต่บัดยกโต
ออกดังคุณคุณไปเอาน้ำกัน
เอาน้ำไม่มาทำอะไร โอ้มึงดูมึงดู มาพี่น้องมาแซ่บๆเนี่ยมาผัดเผ็ดโอ้ผัดเครื่องในไก่ตัวเนี่ย
ฮะ
อืม
เป็นยังไงเตี้ย
อืม
<laughs>
อืม
แก้มแก้มแก้ม
อืมเอาแจ่มกินเนาะ
แก้มข้างในไก่ เอาแก้มฮะ เอาน้องบ่มีแก้ม
อืมครับอืม
อะไรนะ
อืม เดี๋ยวนะ
หืม
อืม ไปพี่ก่อน อืม ไม่กินปะ
ไปแล้ว
ยังอ่ะ
ผัดเผ็ดผัดเผ็ดเครื่องในไก่พี่น้อง นี่แต่ลูกโดด ลูกโดด โดดไปไงหรอ
มันเข้าตุ้ยกัน คุณน่ะอย่า อืม
ผัดเผ็ดลูกโดด อืม
จานเดียวกันแก่นเนี่ย
อืม
อืม ว่าไงครับ นี่แหละกินข้าว กินข้าว เอาไปดีพี่น้อง มาเมื่อนี้มากินข้าว วันนี้เราโอ้นั่งให้กินเอง
มันเป็นตะเผ็ดอะ ลูกโดด
ลงแล้วปะ อืม สับปะ ลองอยู่ จังหน่วยอยู่
อืมไว้
ครับ
ใจมัน
อืม มันใส่มันตับ ไม่ใส่พริกไม่ใส่
อืม
อืม อ๋ออ๋อ อ๋อ
อืม
โอ้เก็บไปรับเชิญ มาแล้ว เดี๋ยวสั่งอ่ะ โอ้ขา โอ้ทำไม
คำเดียวแข็งแข็ง หักไปมันพอแค่
อืม ผัดเครื่องในไก่ล้วนๆเนาะ
<chuckles>
อืม อ่ะ อืมหลับ ลงแล้วบ่ โอ้ครับครับ แซ่บ อืม อืม หมดหลายเนาะ
อืม หนักตา อยากนอนอยู่บ่เซา ตาหนัก ตาหนักพี่น้องตาหนัก อืม
ผู้ใดไม่อยากแก้ก็บอกมาเลยเด้อ
อืม
ผมเงินมาบอกงานนั่งไหนแล้วหนักตา
กินหยังก็สิเซา
เป็นบ่เซา ยังว่าได้แก้เราละ ห้ามเป็นยา
อืม
ทำมือดีซี่มือไข่หาหมอ กินได้ไปได้เรียกได้ หาหมอบ่อย <laughs> อืม จับอยู่เนาะ
อืม
บ่เค็มบ่
แซ่บแซ่บ
<laughs> อักขนาดเลย
ผัดเครื่องในไก่ด้วยพี่น้อง อืม
อืม
<laughs> แม่ปัก ให้เบิดให้เบิด
เบิ่งคนที่ตกอีกบ่น่ะ พอ พอไปงาน
<laughs>
อืม
ลืมแล้วจ้ะ
อืม